ก็วันนี้คือเห็นก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเรามาทำอะไรกันวันนี้
ใช่วันนี้ก็จะมาทำ What's in my makeup bag นะคะ จะมาเปิดกระเป๋าดูกันว่าในกระเป๋าเครื่องสำอางของเราเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
วันนี้พวกเรามาแบบ
บอกก่อน
อ่ะ
real real สุดๆ คือ real มากจริงๆ เพราะว่าเพิ่งคิดเมื่อวานว่าจะทำ
ใช่
แล้ววันนี้ก็มาเลย
ใช่ ไม่เผื่อเวลาให้แบบเปลี่ยนหน่อยแบบการแสดงหน่อยไม่มีเลยเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนหรือของ
ไม่ได้เลย
ให้เพื่อนรู้เหรอ
หรือเราเปิดกันเองไหมเราเปิดเองเราก็สมมติ
ถูกต้อง เพราะว่ามันก็เน่านะ
ให้เพื่อนลือก็
มันเน่าไง
ดูของพี่พาวดิ
และของบุกกี้
คือของพาวของบัวเหมือนกัน แต่ดูความให้กล้องซูมดีกว่านะคะ
ก็บอกแล้วว่าวันนี้คือเราใช้จริงจริงๆ no sponsor อ่ะเริ่มที่คุณเบตตี้ก่อนดีกว่าอันนี้คือใช้ทุกวัน
ใช่
อันนี้คือใช้ทุกวันแล้วก็พกไปทุกที่จริงๆคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องแต่งหน้าข้างนอกอ่ะก็คือจะเอาไปแค่นี้
อืม โอเค ก็ถือว่าใหญ่นะ
คือกล่องน่ารักมากคือเป็นแบบเป็นลายเชอรี่แล้วเป็นลายเสือดาวอันนี้คือของอันนี้เลย อันนี้ของเฟรชซิสนะคะ
คือพอข้างนอกอะข้างนอกดูหลอกว่าของใหม่มากอะ
ทริคการเลือกกระเป๋าเครื่องสำอางทำยังไงให้กระเป๋าดูไม่เก่าเลือกสีดำค่ะ
ไม่แต่ว่าทุกคนอ่ะกระเป๋าเครื่องสำอางมันไม่มีใครแบบสะอาดหรอกเพราะมันมีแบบคราบแป้งแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้เสมอมีอะไรบ้างมีแปรงแปรงแปรง
หยิบ
แปรงไม่มีด้าม
นี่ไปเพราะว่าอะไรรู้ปะที่มันไม่มีด้ามอะมันเป็นเพราะ
ด้ามมันจะยาวแล้วมันก็จะเกินกระเป๋า
มันกินที่
เราก็เลยหักออกเงี้ยหรอ
เราก็ดึงออกนี่ไงเราก็ดึงมันออกอย่างนี้ใช่ปะด้ามมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อแล้วแกค่อยมาประกอบเวลาจะใช้อย่างเงี้ยหรอ
ไม่ประกอบก็ทิ้งไปเลย
ก็ไม่ต้องใช้ไง
แล้วก็จับแค่นี้ไงจับแค่
จับได้
เนี่ย
นี้
แต่แค่นี้เลย
ทำอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
เออเข้าใจได้
เนี่ยด้ามมันเป็นอย่างนี้เราก็แบบพอมันใหญ่อะมันยาวใช่ป่ะแล้วมันก็กินที่กระเป๋าเราก็เลยเอาออกไปเลย
โอเคเข้าใจได้ เออ อันนี้แปรงอะไรกันบ้างอะ
อันนี้แปรงทาแก้มไง
แปรงทาแก้ม
อันนี้ shading
อ๋อเหรอ
อันนี้ไฮไลท์
แล้วแปรงทาแป้งอะ
เป็นคนไม่ทาแป้งนี่คือทารองพื้นทา blush on shading contour จบเลย
อืม โอเค step แรกก่อนที่จะลงหน้าคือลงอะไรเนี่ยรองพื้น
My favorite ไม่รู้จะโฆษณาให้เขาทำไมแต่ว่าก็โฆษณาให้เขาเพราะว่ามันดีจริงๆคือบอกทุกคนว่ามันเป็นรองพื้นที่แบบไปเมืองนอกใช่ป่ะทารองพื้นนี้ตั้งแต่เช้ายัน4
อ่ะ Lancôme เหรอ <laughs> จริงจริงอ่ะ อืม
ทุ่มกลับเข้าบ้านอ่ะคือหน้ายัง bright หน้ายังเป๊ะอ่ะรองพื้นอันเนี้ยดีมาก
อ้าวแล้วอยู่ประเทศไทยมันเยิ้มปะ
ไม่เยอะวันไหนที่เราทารองพื้นอันนี้จะมีแต่คนถามว่าอุ้ยทำไมวันนี้แต่งหน้าสวยจัง
สำหรับหน้า
จริงเหรอ
อีรองพื้นอันนี้จริงๆมันคือ
แห้งเหรอ
Lancôme Teint Idole Ultra Wear คือเบคพูดตลอดใน
โอเค
story เพราะดีจริงๆใช้ BO02 ดีมาก
โอเค พอลงรองพื้นเสร็จแล้วไงต่อ
รองพื้นเสร็จเหรอก็จะชอบทาตาก่อน
ไม่เขียนคิ้วก่อนทาตาเหรอ
ไม่ก็ทุกแล้วแต่
แล้วแต่เขียนคิ้วของอะไรคะ
ของโรซี
โรซี
่
ฉันเป็นป่ระธานบริษัท
มีสองสีมีสี ash กับ medium brown แล้วแต่
และความดีของอันนี้คือมี3หัว
ผสมกัน
มันมีสามหัวก็เลยเป็นอะไรที่เราชอบมากเพราะว่าแบบ
พกอันเดียวจบ
ฉันต้องเก็บค่าพื้นที่โฆษณาจากโรซี่ไหมวันเนี้ย
เนี่ย
สามหัวยังไงบ้าง
นี่ไงเป็นหัวแบบหัวดินสอ
อ่ะ
ออโต้
หัว
แบบ
เหรอ
ดินสอ
auto
หนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
แล้วก็มีหัวแบบหัวฝุ่นอันนี้ก็คือเรา
อ๋
หัวฝุ่น
ปัดให้มันแบบ
อ
เกลี่ยเกลี่ย
ให้มันเกลี่ย เสร็จแล้วก็จะมีอันนี้สำหรับเขียนหัวคิ้ว
เออ
หัวเมจิกคือเขียนหัวให้ฟูฟูอ่ะนึกออกปะแล้วก็แบบให้มันดูธรรมชาติหรือว่าเมื่อไหร่จะไปลงน้ำใช่ปะก็จะเอา
แล้วบทนางทีอินวัน
ก็เขียนที่หางคิ้ว
อันนี้เขียนคิ้วมันก็จะไม่หลุดค่ะ
เออ อ่ะต่อไปเป็น palette ตาที่ แตกที่แตกแล้ว
ที่ใช้จริงมาก
ใช้จริงก็คือมีสองแบบอันแบบธรรมชาติคือไม่
ซึ่งแกเป็น
glitter ถ้าจะต้องออกงานกลางคืนเราก็จะทาอันนี้
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่เป็นแบบแนว warm warm ปะ
ที่แบบแต กแบบไม่ไหวแล้วอะแตกแบบไม่ไหวแล้วโอเคปะก็แตก
เออแต่แนว อ่ะพอลงตาเสร็จแล้วไงต่อ
ลงตาเสร็จแล้วเหรอ ก็อายไลเนอร์เฮ้ยอายไลเนอร์นี้ดีมาก
ใช้ของอะไร
ของ
ของ
เยิมปะ
ฉันเพิ่งขโมยของฉันไป
ไหน คือหยิบที่โต๊ะเครื่องแป้งใช่แล้วก็แบบเธอนี้ดีมากเลยฉันขอแล้วกัน
ขอดูหน่อยดิ
แล้วก็เอาไปเลย
อ๋อก็คือมีสองหัวเหรอ
ไม่โอเค คือถ้าวันที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะเราจะใช้อันนี้
อ๋อที่เป็นสีน้ำตาล
ที่เป็นเมจิกอันเนี้ย
อย่างแล้วผมตามมาจาก EP 2นะคะมาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วอันนี้ที่ดัดขนตา
เออ ที่ได้ขนตาเน่ามากจริง
เน่ามากอันนี้คือใช้จริงๆ
ไม่ได้
เน่าเน่ามากไอเนี้ย
ไม่ก็คือมันคือแบบสมมติว่าเราทาหน้าเสร็จแล้วก็เอามือมาจับอันนี้
เลอะแป้งด้วยนะ เออมือแป้ง
มันก็เลยปักปักปักสะสมอยู่ตรงนี้
ก็คืออันนี้แบบมีรองพื้นประมาณ10ชั้นอยู่ตรงนี้เนาะ
เออมันไม่มันอยู่ในนี้ด้วยไง แล้วพออายแชโดว์แตกอย่างเงี้ย มันก็มาอยู่ตรงเนี้ย
เออ
คือดูสกปรก
วันนี้ดิ
แกจะบอกอันเนี้ยไม่ว่าจะเก็บดียังไงก็ตามมันก็จะทรงนี้เว้ยเพราะว่าเหมือนแบบพื้นมันผิวมันเป็นแบบหนืดๆอ่ะเออใช่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่มีทาง ของนา มีแก้มกับเฉด
แก้มกับเชด
เห็นไหม
ทำไมแก้มอันจิ๋วขนาดนี้
เล็กไง
แต่ไม่แต่มันน่ารักนะ
เล็กแบบพกพา อันนี้คือกระเป๋าที่อัพพี่ไงบอกแล้ว
เออมีอะไรอีก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอออะไรคือแบลอะ
เฮ้ยที่ใส่ขนตา
อ๋อขนตาเฮ้ยสกปรกมาก
ไม่มันไม่มีแกที่เก็บขนตาฉันก็เก็บใส่กล่องที่เป็นกล่องเปล่าๆอย่างนี้
นี่ ที่ใส่ขนตา
เฮ้ยแต่ประเด็นคือติดไปที่ตาแล้วเว้ยแล้วคือดูกล่องสภาพกล่อง
ก็มันก็มีกาวไงแก
คือแบบมันคือกาวติดขนตาที่ติดอยู่ในนี้ไม่ได้ไม่มีอะไรอย่างอื่นไม่เก็บแบบนี้ก็คืออยู่แค่ในนี้ไงไม่ได้เลอะอย่างอื่นเห็นปะ
ไม่แต่การขนตามันคือแบบโดนตาเราใช่ไหมมันก็จะมีโปรตีนอะไรต่างๆอันนั้นแหละคือสะสมของแบคทีเรีย
น่าจะแบบใช้แล้วทิ้ง
ไม่สุดท้ายแล้วเบสเคยบอกไว้ว่าต่อขนตาแล้วมีเม็ดที่ตาว่าเนี้ยเพราะไอ้นี้แหละ
แกอันนี้มันขนตาปลอมถ้าฉันต่อขนตาฉันก็ไม่ต้องติดนะใช่แต่หมายถึงว่ามันจะสักหมักหมมอะเข้าใจปะ
ฉันก็ไม่ต้องติดไหม
ตีกันหนึ่ง
ติดกันหนึ่ง
มีทุกอย่างอ่ะ
พอเสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะมาเป็นเหมือนแบบ shading highlight
ก็นี่ไง shading highlight blush on จบในอันเดียว
แต่อันนี้คือตัวเนี้ยคือดังนะหมายถึงว่าแบบหลาย
หรอเอาซา
ใช่ใช่อันนี้คือเขาบอกว่าเขาจะรวมตัวฮิตของเขามาในตลับ
คนเอาสตาร์ เออ ใช่ใช่อันเนี้ย
ไม่คือมันมีสี่อย่างคือปกติอะบางตลับมันจะแบบไฮไลท์ก็ไฮไลท์หมดเลย3อัน แต่อันนี้มีหมด contour highlight blush on touch up คือทุกบอกเลยว่าทุกอย่างในกระเป๋าเราคือ
นะคะก็เออ
everything อะจะต้องแบบต้อง 2 in 1 3 in 1 อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะคิ้วไปแล้วตาไปแล้วเหลืออะไรปากแก้มกับปาก
คือแก้มก็จะทาอันนั้นใช่ป่ะหรือไม่ก็แล้วก็มีนาอัน
อ๋ออันนี้เหรอบัว
อันนี้แบบอันนี้ดี
นี้แล้วก็มีอันนี้สีชัย
ชัยสีชัยของลอล่า
หรือถ้าลงน้ำก็จะทาอันนี้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันของเรา
หรอคือทำไมต้องลงน้ำ
อุ๊ย ต้องลงครีม
หมายถึงว่า
ก็แบบ
ก่อน
มันเป็นครีม
ลงครีมก่อนมันก็จะไม่หลุดไงเท้า
อ๋อเหรอ
อืมใช
อ๋อเห่รอ
brush on แบบแบบ stick นะคะอันนี้ดีอันนี้ดี
เออเป็น cream stick อันนี้สีอะไรจ๊ะ Royal สี Royal
เป็นคนทาทุกอย่างออกส้ม แล้วก็อันนี้คอนซีลเลอร์
มาที่ เออเคเลโป
อันนี้ของ Clé de Peau ก็ดี เป็นแบบเป็นแท่งอย่างเงี้ยใช้จะหมดแล้ว มีนี้ด้วยรองพื้น
นี้ ฉันก็ใช้ฉันพกอันเล็กอันนี้
อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี มันจะเป็นอย่างนี้
มันจะแบบเออออกมาแล้วก็แบบป้ายแล้วค่อยเอามาแบบทัดทัดทัดอย่างนี้อันนี้ดีเวลาพกไปต่างจังหวัดอันนี้ดีเหมือนกัน
อันเล็กๆดีอย่างนี้ นิดหน่อย อ่ะขนตาไปแล้วอะไรกาวติดขนตาก็จะมีเก็บไว้
แล้วก็ที่เหลืออามาลิปและลิปเบสคือ
นี่ก็ลิป
โอ้โห
อันนี้ก็ลิปเว้ย
ลิปเยอะมาก
ไม่เราลิปคือสีแบบสีเดียวกันหมดสีเดียวกันหมด แล้วก็คือพกมาอยู่ 6-7 อันหมด
เป็นคนทาสีโทนนี้จริงๆ โทนแบบว่าชมพูส้ม
อ่า
นูดหน่อย
ไม่แต่ละอันมันแตกต่างกันไง
อันนี้ velvet อันนี้เป็น gloss แบบไม่มีกากเพชร อันนี้ matte เลย
อ่า อ่า
อันนี้เป็น gloss มีกากเพชร
อ่า
อันนี้ก็เป็น gloss ที่ pigment หนานิดนึง
อ่า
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 อันนี้เป็น lip ink สมมติว่าเราทานูดเกินไปเราจะเติมอันนี้ข้างใน
อ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นแบบเคลือบใสกากเพชรให้ปากมันแบบ
จูบุเออ
คล้ำแล้วก็อันนี้แบบทองเลย สมมติว่าจะออกงานกลางคืนแล้วอยากให้ปากมันดูแบบมีความฝอๆหน่อยก็จะทานี้เห็นไหมแต่ละอันมีฟังก์ชัน
คือแบบคุณผู้ชายชอบบอกว่าแบบเอ้ยไม่
อ้าวเหรอ ฉันไม่ค่อยฉัน
get ทำไมผู้หญิงต้องซื้อลิปเหมือนกันหลายๆหลายๆสีฉันก็ยังไม่
นี่
get อยู่
แต่โอเคเอาแบบว่าถ้าอันโปรดนะ
เออ
อันที่แบบเราชอบมากที่สุดคืออันนี้
เออ
อันเนี้ยเป็นสีที่เราชอบมากแล้วคือแบบเป็นซื้อ5อันแล้วใส่ไว้ในประมาณ5กระเป๋าอะ
ถ้าให้เลือก3ชิ้นในกระเป๋าพกได้แค่3ชิ้น
ที่เห็นคิ้วหนึ่งแล้ว ได้แค่3เลยเหรอ
เออ
มีไม่พอดิ
เอ้ย
สาม
แต่งไปไหนอะ
ก็คิ้วกับปากก็พอแล้วป่ะ
เออ
อ่ะสองเหรอ
คิ้วปาก
อีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันหนึ่งอะ
อ่ะคอนซีลเลอร์แล้วกันคอนซีลเลอร์อยู่ไหนวะ
คอนซีลเลอร์อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะสามอันนี้ค่ะ
อ่ะ สิ่งที่เบสเลือก
ก็คือคิ้วปากคอนซีลเลอร์
อ่ะไม่เพราะว่าอะไรบ้าอันเนี้ยคิ้วได้ใช่ป่ะอายไลเนอร์ได้ด้วยใช้อายไลเนอร์ได้
อืม อ่า อันนี้ของยี่ห้ออะไรนะคะยี่ห้ออะไรนะ
คุ้มจริงๆมันคุ้มจริงๆค่ะยี่ห้อนี้
ฉันเป็นประธานบริษัท
แล้วก็คอนซีลเลอร์ก็คือแบบอ่ะกลบรอยนู่นนี่นั่นก็โอเคแล้ว
อ่า
แล้วก็ทาปากก็เป็นอันนี้เป็น lip ink ก็คือทาแล้วก็ธรรมชาติก็จบ
อืม จบแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือดูสภาพกระเป๋าไม่แต่ว่ามันเป็นทุกคนจริงใครมีวิธีที่แบบทำให้มันไม่เน่าเนี่ยบอกหน่อย
ใช่ เป็นปกติ แต่อ่ะจบอ่ะถ้าเป็น
จบไปจบ
อ่ะจบคน
คน
ไปเธอโกยไปก่อน
แรก อ่ะเก็บต่อไปค่ะของคุณมุกนะคะ
ไป น้องมุกกระเป๋าเล็กนิดเดียว
ไม่เล็กนะก็ใหญ่ใหญ่ก็ว่า
เล็กกัน
โอ้โหทำไมจริงจังขนาดเนี้ย
เฮ้ยเออไว้เอาอันไม่อันนี้อัน
อุ้ยเธอเป็นคน organize เหรอเนี่ย
ไม่แล้วว่าเพิ่งจัดแน่นอน
หรอ ดูออกอ่ะเก่งอ่ะ
ไม่คือมาเอาออกมาเช็ดเว้ยเพราะว่ามันเน่าจริงๆเว้ย
แล้วเช็ดทำไมเขาไม่เช็ดไม่มีใครเช็ดกันเลยสักคนทำไม
มันเช็ดเพราะอะไรไม่ใช่เว้ยเพราะว่าล่าสุดอะที่แตกอะคือไฮไลท์กับ bronzer จะมาแตกเออแล้วมัน
แล้วมันรั่วออกมา
shimmer ทั้งกระเป๋าอะซึ่งก็คือตัวนี้นี่เองหยุดหยุดอย่าแกะออกนะมันจะเป็นผง
เฮ้ยอัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ดูไม่เลอะซองดูใหม่
ไม่เราคือแบบอันนี้น่าเกลียดมากเหมือนแบบไปตากแดดมา
ไม่เหมือนแบบมันอยู่ในถุง
มันให้ทุกคนดูเหมือนไปตากแดดมา เราก็มีอันเดียวกันนะ
ก็ใช้จริงไง อ่ะรื้อทีละอันเออก่อนอื่นอย่างแรกวันหน้าเราลงครีมกันแดดอันเนี้ยของแพนคลินิกใช่จะบอกว่าอันเนี้ยใช้มาเป็น10
เธอยังใช้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็ก
ปี
เออ
10 ปีจริงๆอ่ะ
เอ ลิเซ่
เออของแพนคลินิกอันเนี้ยคือใช้มาตั้งแต่10 ปีแล้วคือแบบมันมี base ปรับในตัวด้วยทำให้หน้าแบบเอาจริงๆถ้าเกิดวันไหนที่ไม่แต่งหน้าก็คือใช้แค่อันนี้แล้วก็ลงแป้งจบเลยเออออกจากบ้านได้เลย
แป้งอันนี้คือแป้งแบบ translucent
ทุกคนทุกคนต้องใช้
แล้วก็อันนี้เป็น cushion นะคะ
cushion ใช่อันนี้ซื้อเองเพราะว่าตลับมันน่ารัก
เออใช้ cushion นี้
ฮะ
สีสวยอ่ะ
ตลับมันน่ารักแค่นั้นฉันก็ซื้อลาเนจไง
ยี่ห้ออะไรวะ สีเหมือนหูฟังเลย
แล้วนี่อะไรวะนี่ก็แป้ง
เออมันน่ารัก แป้งอันนี้แป้งแบบ press เออเป็นแป้งผสมรองพื้น
เออแป้งเยอะเนาะ
เออรองพื้นมีแค่อันเดียวหมายถึงว่าแบบไม่ค่อยเอาจริงๆไม่ค่อยลงอะไรกับหน้ามากอะ
เอาเพื่อนนี้ Flawless Lumiere Radiance Perfecting Foundation
ถูกต้องนะคะของ Laura Mercier แล้วมีอะไรอีก
นี่ไงอันนี้เป็น brush on แต่ว่าสีอ่อนๆแบบสีคิ้ว
เอาจริงบัตรเนี้ยเราว่ารอดทุกคนนะคือสีมัน
แต่ถ้าออกงานไม่รอดนะเพราะว่าอ่อนมาก
อ่อนๆไป
เอ้ามีเข็มกัดว่ะอ๋ออันนี้เผื่อแบบเผื่อเสื้อโป๊
เผื่อไงเรา spare ไงก็ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กมันก็มีที่เก็บให้เราอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ประเด็นคือสมมติว่าสมมติ
ไม่ใช่ว่ามันบังเอิญมันบังเอิญกระเด็นมาเฉยเว้ยแกก็สร้างเรื่องเก่ง
เอออยู่ไหนวะ
ไม่แต่ถือว่าเป็นคน
เรามี
organize เนี่ย
เข้าใจหากล่องเครื่องสำอาง ที่สามารถเก็บสิ่งนี้ได้อะเก่งมากเลยนะ
ใช่ไงมันพอดีไงแต่ว่าคือสีทุกอันมันในเกตหนึ่ง
ในแค่หนึ่งวะ
โอ้โหใช้
มัน
คลาสสิก
อยู่ในแก้หนึ่ง
นี่เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ เอ๊ะเธอเป็นแฟนคลับลอร่าเหรอ
ถ้างานผิวอะ
งานผิวอะ
งานผิวใช้ลอร่า
จริงๆทำไมเป็นคนมีแปรงน้อยจังเลยอ่ะอ่ะแปรงเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้แปรงอะไรทาตา
ไง อันนี้ทาตาอันนี้ทาคิ้ว
เออ
อันนี้อายไลเนอร์ดินสอ อายไลเนอร์น้ำอันนี้ shading แบบ stick
ก็คือไว้เทจมูก
เฉดจมูกนี่เธอว่าฉันนะดูลิปเธอดิ
ใช่ เธอไม่แต่ลิปของฉันส่วนใหญ่จะเป็นลิปมัน
มันต้องมีหลายอันด้วยเหรอมุก
อันนี้ลิปสติกสีใกล้ๆกัน
สี ไม่ใกล้นะ
ไม่แต่สุดท้ายเราจะมีสีที่เราชอบ
อ๋อเออ
เออ
อยู่แล้วอะ
ใช่ก็สีอะไรประมาณอย่างนี้อันนี้เป็นของ 3CE
โอ โรสนิดนึงว่าชมพูหม่นหม่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หมวดแบบตุ่นๆอะไรอย่างนี้กว่า
แล้วก็นี่แดงสด
แดงเอาไว้แบบติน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 แตะๆข้างใน
เพื่อจะเป็นแบบบิช
แปลงร่างเป็นงานกลางคืนหนึ่ง
แต่จริงๆเอาไว้แบบแตะๆข้างในเหมือนตีนอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ลิปมันอันนี้ก็เป็นลิปจูบุเพราะว่าเป็นเหนียวเวอร์
อ๋อ
เห็นไหมไม่มีอะไรเลยอ๋อแล้วไม่แล้วมีฉัน
โอ้
เอ้ยแต่มุกของน้อยเหมือนกันนะ
มีอันนี้ ด้วยเอาไว้แบบ
cotton bud
ใต้ตาอะไรต้องเก็บไว้อันนี้
เออ
ของน้อยเนาะ
ต้องมีไว้ตลอดให้เลือก3อย่างคิ้วอยู่ไหน
อันนี้นับเป็นสองอะนะ
สองเหรอ
สองสิ
แกจะให้ฉันแยกจริงๆเหรอ
แกเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าของฉันมัน efficient
แบรนด์อะไรนะ โรซี่ อ่ะเอาอันนี้ดินสออันนี้เป็นดินสอดินสอ
อันที่สองเขียนคิ้ว
ดินสอหนึ่ง อันนี้อ่ะเอาไปหนึ่งแค่นี้ก็สวยแล้วนะ
แต่คิ้วเธอก็จะเป็นแบบเป็น
แต่โอ๊ยมันมีที่ปาดอยู่
อ๋อโอเค
อ่าได้อ่าได้
โอเคโอเค
โอเคแล้วก็แป้งผสมรองพื้นไปละกันให้หน้าดูแบบ
อ่ะอีกหนึ่ง
matte ๆแล้วจบ
อ่ะปะแก้มซีเลยนะ
เอาลิปมาทาแก้มสิคะ โอเคได้
จบค่ะ3อย่างนี้อันนี้Urban Decay อันนี้ที่เขียนคิ้วอันนี้ลิปจบ
ต่อไปของพราวอ่ะ
ไป
นี่ความเน่า
น้องเน่าน้องเน่า
คือยัดมาที่อย่างความจริงคือเราอ่ะไม่ได้ค่อยพกกระเป๋าเครื่องสำอางเท่าไหร่แต่ว่าบางอย่างคือเอามาจากบ้านด้วยแผ่ไปที่บ้าน
อ่ะเปิดให้ ซึ่งกระเป๋าแน่นมาก
แกคือใบเล็กของทุกที่สุดของทุกคน
อ่ะ
แป้งต้องใหญ่ขนาดนี้ไหม
ก็ถึงบอกไงว่าทำไมไม่แบ่งออกมาใส่แบบอะไรเล็กๆนี่ไงถ้าคน
มันไม่มีไง
เฮ้
อยากรู้ของเมื่อกี้ของหมูข้างในเป็นแบบไหนก็ดูอันนี้ก็ได้
อันนี้เป็นอะไรที่ใช้หมดเร็วมากนะเฉดของชาลอตอะหมดจริงๆเอาหมด
หมดจริงๆหรอ
หมดจริงๆ
มัน ซื้อมากี่ครั้งคือหมดตลอดอันนี้เป็น
เหมือนกัน
แก
ครีมบ้ลัชครีมบลัชมานิด
ม มันเลยนิดนึง
ไม่นิด
นึง
ไอ้เลอะไม่นิดเท่าไหร่
เฮ้ยแต่สีขอบิดหน่อยดิ
นิดหน่อยแกมันน่ารักมันจะดูแบบว่า
แต่
ฉ่ำๆเหรอ
ธรรมชาติ
ขวดไม่น่ารักเท่าไหร่ตอนนี้
ผมแล้วฉีดนิดเดียวนะนิดเดียว
อุ้ย
มันเยอะมันชัดเลย
ดูเหมือนแบบไม่ได้ขนาดนั้นอะไม่แต่อันนี้คือต้องใช้นิ้วเกี่ยหรือใช้แปรงอ๋อ
อันนี้ใช้นิ้วเกี่ย
อันนี้เหมือนฉันเลยแต่ว่าสี
ใช้มือ
อันนี้เหมือนกัน
อันนี้สีอะไรพี่พาเหมือนเป็นแบบรวมของทุกคนมารวมกันนะ
เอออ่ะสีเหมือนเราเลยจริงเอ้ยแต่กูนี่ชมพูมาก
ใช้ทุกอย่าง
เออแต่เขาชอบมีความหน้าชมพูแบบแปลงๆ
ชอบแก้มชอบแบบแก้มดูเด็ก
เออ
วีภาพเป็นคนใช้ทุกอย่างคุ้มมาเอา
ก็
แต่ว่าอันนี้เป็นที่ดัดขนตาที่มันลอกแล้วหรอ
เขาไม่พกเครื่องสำอาง
ทำไมมันไม่สีทองมันออกแบบ
อันนี้คือลอกจากสีเงินกลายเป็นสีทองเหลือง
อันนี้น่าจะซื้อหลายปี
ไม่สีทองเหลืองอันนี้ยี่ห้ออะไรอะ
ลอล่า
ลอล่า
ซื้อเยอะ
แล้วอันนี้อะไรคอนซีลเลอร์เหรอ
เยอะอันนี้คอนซีลเลอร์ใต้ตา
เฮ้ยทำไมดูดีอ่ะอันนี้ดูดีจังอ๋อ Fenty เหรอ
ใต้ตา Fenty
Fenty ดูน่ารักตามนะคะ
อ่ะ อันนี้คืออะไร
เอ้ยอันนี้ดีมากอันนี้เป็นแบบทาเป็น base ขนตา
อ๋อเบสขนตา
อ๋อ
อ่ะแล้วต่อด้วยมาสคาร่า
แล้วต่อได้อะไรแล้วต่อ
อันนี้คือ the best ของมาสคา
The Best ตั้งแต่10 ปี
เมื่อก่อนเราก็ใช้อันนี้
ร่าใช่
ทุกคนใช้
ซึ่งตอนนี้แทบจะหาไม่ได้แล้วอันนี้แบบ
หรอ
เขาไม่ผลิตแล้ว
นี่อะไรอ่ะมันคืออันนี้ไม่รู้แล้วเพราะ ว่า
มันลอกไปหมด
อันนี้ก็คือ
แล้ว
Kiss Me ไง คือมาสคาร่านี่แหละ อันนี้คือแก้มแก้มปาก
นี่ไงอันนี้ไง
อันนี้คิ้วมาสคาร่าคิ้ว
คิ้วที่พาวบอกในเทปก่อนหน้านี้ว่าขาดไม่ได้อันคิ้ว
อันนี้อ่ะอันนี้ก็มา
อันนี้ก็คิ้ว
อันนี้ก็คิ้วเหรอ
อันนี้ก็คิ้ว
ใช่
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
อันนี้คิ้วใส
คนถือนาน
อันนี้ก็คิ้วแบบเล็ก
อันนี้ก็คิ้วเหรอพาว
คิ้วเล็ก
อันนั้นก็คิ้วเหรอ
ใช่
เยอะมากเลยทำไมคิวฉันเยอะขนาดนี้อ่ะ
ไม่หลังๆมันคือแทบจะเป็นแบบไม่ได้ใช้อะที่ใช้จริง ๆ ตอนนี้คืออันนี้กลายเป็นแบบว่าใช้แบบ
อันไหนอันไหนอันไหนอ๋อโอเค
อันนี้ก็คิ้ว
คิ้วสองอันเลย
อันนี้ก็คิ้ว
คิ้ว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 
คิ้วคิ้วคิ้ว
นี่คิ้ว
คิ้ว
คิ้ว
อันนี้คือแบบคิ้วทั้งหมดบ้าไปแล้ว
เอ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
อันนี้อะไรอายไลเนอร์
อายไลเนอร์ต่างๆไม่ค่อยอันนี้ก็อายไลเนอร์อะแต่อายไลเนอร์
ปกติพี่พาว ไม่กรีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์เอามาอายไลเนอร์
slash คิ้วได้
แล้วก็มีอันนี้แก้มปาก
แก้มปากอันนี้คือที่ลอกเหมือนกัน
แก้มปาก
คือชาลอตมันจะลอกหมดหรองง
ไม่เออส่วนใหญ่พวกเนี้ย
อ๋อแล้วก็นี่ไงปากมีแค่สองอันใช่ไหม
ปากอะไม่ค่อยได้เก็บในนี้ ปากจะแยกใส่กระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
เออ
เออปากเยอะ
สองสองสามสี่เอง อันนี้คือเน่ามากเลยอะ
มือเดี๋ยวติดมือ
แต่ว่าจริงๆทุกคนต้องเป็นแบบนี้
เลอะเทอะไปหมด
แต่จริงๆพี่พาวถือว่าน้อยนะ
น้อยปะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่พาวเอาสามอย่างก่อนที่พี่พาวขาดไม่ได้พาว
อ่ะใช่ สามอย่างเหรอ
อ่ะคิ้วหนึ่ง
คิ้วดำคิ้วดำหนึ่งอะ
แก้มมี
ปากไหมปาก
เอา
พาว
ไหมแก้มปาก
แก้มต้องมีแก้มแก้ม
อ่ะแล้วปากล่ะ
ไม่แก้มปากเหรอ
เธอต้องหาอะไรที่เป็นแก้มปากสิ
อ่ะมันก็มา
เอ้าเขาก็เลือกอันนี้ก็เลย
เอองงไม่ใครเลือก
เอ๊ะ
อ่ะไม่ก็กลัวเพื่อนปากซีดอ่ะอ๋อโอเค
ฉันไม่ค่อยซีเรื่องปากเออฉันแก้มชมพู
เอาแล้วอีกอันนึงอีกอันนึง อีกอันนึงอีกอันนึง
คอนซีลเลอร์อะ
อ่า
สีเยอะรอยเยอะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวไม่งามแต่ความจริงก็อยากมีจมูกนะ
สวย
หมูมันจะแบนเลย
โอเค
อ่ะจบนิดเดียวเองง่าย
จบ เออก็ยังปิดไม่ได้เลยอ่ะ
ของเราจะบอกว่าอันนี้คือที่ใช้จริงแต่ว่าวันนี้อาจจะมีความไม่เหมือนจริงนิดนึงเพราะว่า
ๆปิดยัง
เพราะว่า
ปกติกระเป๋าเนี้ยจะไม่ได้ใส่อะไรเท่าไหร่แค่ห้อยไว้ชิวๆ
อ๋ออันเนี้ยเอามาขายของอีกแล้ว
เอามาขาย
ไม่ใช่
ช่วงขายของ
ของ
ไม่ใช่
วันเนี้ย
ฉันเป็นประธานบริษัท
แต่ว่าความจริงอะโอลิแบบเหมือนแบบทำช่องมาเพื่อเอาไว้ขายของตัวเอง
ขายเอาไว้ขายของตัวเอง
แบบทุกคนไม่มี product อะเอามาขายอะ
ไม่ใช่ปกติห้อยไว้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ใส่
อย่าง
อ๋อ
อะไรเลยเป็นโล่งๆแต่วันนี้คือใส่เครื่องประดับมานี่ไงวันไหนเรา
อ่า
เลิศ
ต้องมาแต่งตัวข้างนอกเราก็จะแบบ
Practical มาก
practical มา
ใส่
อย่าลืมเช็คยอดขายหลังจากคลิปนี้ on
เก็บเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ยเราเก็บเปอร์เซ็นต์นะเออ
อุ้ยนางก็นางเป็นนาง organize เหมือนกันนะ
เราว่าความจริงเราไม่
เป็นอย่างนี้ตลอดจริงๆ
อันนี้อะไรอันแรกดีกว่า
แป้งค่ะชอบมากเพราะว่ามันจะเป็นแป้งที่คือใสแล้วก็ทำให้หน้าดูเด็ก
ยังไง
อ่ะแปรงก่อนแปรง
แปรงก่อน
แป้งอันนั้นแป้งอันนี้เฉดอันนี้แก้ม
เออจังพกยาวอ่ะ
ทุกคนเราก็ต้องมีแปรงแยกกันใครจะไปใช้อันเดียวกันแบบมุกวะ
ไม่ได้ใช้อันเดียวกันบอกว่าใช้ที่บ้าน
ต่อไปก็คือคิ้วไงอันนี้ใช่ไหมก็คือ
ที่คิ้ว
ยี่ห้อเดียวกัน
เหมือนเบสเลยคือสามหัว
เดี๋ยวก็สรุปโรซี่ยังมีขายไหมเนี่ย
ถ้าอยากซื้อมา
แล้วคุณมุกคุณพาวอยากซื้อ
ก็เดี๋ยวเรารอดู request จากลูกค้าแล้วฟังเสียงลูกค้า
DM มา DM หาพวกเราละกันอันนี้ของเควิน
อันนี้สวยอ่ะ
Kevyn Aucoin
โอคอย
สวยอ่ะ
จะเป็นคือมันเป็น brush ที่มีหลายสีมากในอันเดียวกันก็ใช้เป็นไฮไลท์ได้แต่ก็ไม่ค่อย
อันนี้สวยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมล่ะ
มันแตกคือมันเป็นใบที่เราเอาไปอเมริกาด้วยแล้วมันขากลับอ่ะเขาน่าจะโยนกระเป๋าไม่ดี
เฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็จะเป็นจำได้ว่าเป็น
อ่า
Holiday Collection ของปีที่แล้วสีนี้เป็นสีพิเศษที่จะมีแค่
อ่า
collection แบบ
ใช่แต่ว่ามันจะมีอันที่ขายดีก็คือเป็นเฉดใช่ไหมไฮไลท์แล้วก็
Christmas only
blush อันนี้ที่เป็นรุ่นขายดีของเขาอันนี้ก็เป็นไฮไลท์คือมีทุกอย่างในอันเดียวก็คือจบ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหม
ไม่แต่อันนี้ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือน
เอออันนี้ยอดฮิต
อ่ะข้างใน
เปิด
หรอไหนไหนอ๋ออ้าวทำไมมันมีอย่างนี้ด้วยหรอ
ไม่เหมือนเหรออ๋อ ต้องเปลี่ยน
Shading กับ blush on
อ๋อเหรอเออแบรนด์นี้
อันนี้ Clio แบรนด์เดียวกับไอที่ปัดขนตา
นี่ที่ใส่ขนตา
แต่ว่าอันนี้เป็นอายแชโดว์อันนี้ก็ออก
อันเดียวกัน
ใช่
สีชมพู
เอ้ยอันนี้สวย
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นแป้งแต่มันจะไม่เป็นแป้งไม่ผสมรองพื้น
Air Blush
คือบุ๊กจะ
อ๋อเป็น translucent
Flawless
ชอบอันนี้มาใช้พวกแบบ ใต้ตาหรืออะไรที่มันต้องการความสว่าง
Flawless เฮ้ยนี่น่ารักอ่ะ
เออเออนี่น่ารักอ่ะฉันไม่ได้สั่งมา
อายแชโดว์
กางเกงค่ะ กางเกงไม่ไหนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เปิดอีกอันนึงให้
อ่ะระหว่างนี้
เปิดอันอื่น
อันนี้เป็น
อันนี้ช่างมัน
คอนซีลเลอร์เหรอคอนซีลเลอร์เหรอ
คอนซีลเลอร์
ใช่เป็นเหมือนคอนซีลเลอร์แต่ว่ามันจะไว้คอนซีลเลอร์แบบเฉพาะแบบใต้ตา มันไม่ได้ปกปิดขนาดนั้น
อันนี้ของชาลอตทิลเบอรี่
คือเห็นป่ะของเราเราเป็นคนคุมโทนมาทุกอย่างเป็นสี rose gold
ไม่
มุกมันชอบใช้อันเนี้ยลิปอันเนี้ย
คือจะบอกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมันมากเลยปะ
มุกเป็นคนชอบลิปเกาหลีเพราะว่ารู้สึกว่าสีมันจะแบบสีมันจะเป็นเรามากกว่า
น้ำเช็ดเลย
เนี่ยนางเป็นคนคิ้วๆเห็นปะแบบนี่แหละขนตาก็จะเป็นสี
ไม่ใช่ฉันทักเช็ดเลย
อันนี้ที่หลักของตาของอะไรคะ
พาร์ทปะ
ไม่ใช่ของเซฟรา
คือซื้อเพราะว่าสีอะตัวไม่มีอะไรมาก
คนคิ้วมาก
เห็นปะดูเหมือนจะไม่อันนี้อะไรอะ glitter liner นะจ๊ะ
glitter เอาไว้แบบเอาไว้แบบห่างๆอ่ะ
เห็นป้านางเป็นคนคิ้วๆแบบอะไรน่าจะเป็น glitter แบบต้อง
วิงวิง
ไม่ใช่อันนี้มันไว้ทาแบบหัวตาอะไรแบบเนี้ยให้มันสว่างอันนี้ก็ที่ปัดคิ้ว
ฉ่ำๆ gloss gloss อ๋อหัวตาเออ
อันนี้ที่ปัดคิ้วของ CO เหมือนเดิม
ที่ปัดคิ้วของโรเหมือนกันโอ้ยทำไมแกชอบใช้แบรนด์นี้เนาะ
อ้าวอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันเดียวกันแล้วก็อันนี้คอนซีลเลอร์ของนะรู้ว่าของนาวแต่ว่าโลโก้นาวหายไปแล้ว
เนี่ย หายไปแล้ว
เนี่ยบุ๊กเป็นคนชอบทาลิปสีอะไรอย่างเงี้ยงงปะ
มันเป็นลิปมันไม่อันนี้มันเป็นลิปมัน
บุ๊กอะบุ๊กเป็นคนชอบทาลิปเกาหลีสีที่เป็นน้ำน้ำให้มันรู้สึกว่า
อืม
จุยซี่จุยซี่
เหมือนชิ้นน่ะชิ้นน่ะ
เฮ้ยจะบอกว่าลิปนี้อันที่เป็นหัวใจอะคือเวลาทาอันเนี้ยทุกคนจะถามหมดเลยว่าเวลาลงแบบรูปหรือว่า story ใน
ดีป่ะ
IG ทุกคนจะถามหมดเลยว่าแบบอันนี้คือสีของอะไร
อันนี้ป้าที่ทาอยู่ป่ะ อันนี้ของโฮลิก้าโฮ
เธออันนี้
หลาย layer
ลิก้านะ
คือหมดแล้วค่ะหมดแล้ว
น่ารักเห็นไหม
เบอร์ไปเลยจ้ะ
ไม่ชิบุกี้ก็มี cotton bud เหมือนกันนะแต่ว่า
แต่ว่าอีก เน่าของเน่า
มาก
ไม่ได้ใช้อันนี้สกปรก
อ่ะ
เดี๋ยว3ชิ้นก่อน
เก็บ อ๋อ
ปรากฏ3ชิ้นคุณบุ๊กกี้บอกอะไร
สามชิ้นก็ไม่มีอะไรมากเลยก็หนึ่งเลยต้องอันนี้แน่นอนก็คือคิ้วกับตาได้ในอันเดียวกันแล้วก็ปากค่ะหนึ่งปากคิ้วปากอันนี้
ของยี่ห้อ <laughs> ปากแนม ก็สวยแล้ว <laughs> เห็นไหม็
ปากนี้ทาแก้มไปด้วยแล้วก แป้งแล้วกัน
แป้งเห็นไหม
แต่แป้งที่ตอนนี้แป้งเป็นแบบแป้งบางๆอ่ะบางทีเราแบบอันนี้ทาใต้ตาได้ไบรท์เลย
เดี๋ยวระวังน้องคนนี้
อันนี้ทิ้ง น้อง
น้องคนนี้
ด้วย
ไปเลย
น่ารักแต่น่ากลัว
ข้างนอกน่ารัก
ข้างในน่ากลัวมากจบแล้ววันนี้นะคะสำหรับการเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ What's in our makeup bag นะคะ ก็ความเน่าของพวกเรา
ได้เห็นความเรียวของเราและความเน่าของกระเป๋า
มันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงทุกคนที่แบบบังเอิญอยู่ดีเปิดมาแล้วเจออายแชโดว์แตกแล้วก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
จริง กว่าจะสวยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเนี่ยก็น้อยๆช่างมัน
แต่จำได้ว่าสมัยเด็กๆอะที่เราไป on tour กระเป๋าเราใหญ่กว่านี้เยอะมาก
เด็กๆต้องพก
ใช่ใช่แต่ว่าทุกวันนี้เรารู้สึกว่าชีวิตเราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะแก
เลยนะ
จริงเหรอ
แบบว่าสมมติว่า
on tour
เฮ้ยฉันจะต้องไปออกกำลังกายก่อนแล้วก็คืนแต่หน้าก็ยังแต่งไม่ได้ถูกปะแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องไปงานต่อ
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยก็คือจะต้องเอาอะไรอย่างเงี้ยไป
นั่นแหละ
นั่นแหละก็พอยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งจะแบบใช้อะไรที่มันดูแบบ functional สุดๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกระเป๋าเดียวเนาะ
ใครอยากไปซื้อตามก็ไปซื้อตามได้ค่ะจริงๆอันนี้ก็เป็นคลิปที่คนก็ถามพวกเราเยอะเหมือนกันเนาะอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยพวกเราแบบพกอะไรแต่งหน้าบ้างบางทีคนก็ถามเยอะมากทาลิปของอะไรทาสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้ออะไรเนี่ยคนก็ถามเยอะตลอดวันนี้ก็มาเปิดให้ดูกันแล้ว
ใช่ค่ะฝากติดตามคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะ บาย